สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ วันนี้แม่ค้าจะพาลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านมาชม รถไถ แอล สามหกศูนย์แปด ค่ะ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้น ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้างค่ะ เล่มเอกสารครบเลย คันนี้แม่ค้าเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเก็บงานสีเช็คระบบ ไฟซีลสี่ล้อลูกหมากลูกปืนให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานเลย คันนี้มาพร้อมท่อลั่นค่ะ สวยๆเลย อ่า เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ เล่มเอกสารครบค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนสวยๆเลยค่ะ คันนี้ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว เก็บสีท้าย เช็คระบบไฟ เก็บสีค่ะลูกค้า เก็บงานสีให้เป็นบางจุดค่ะ ไม่มีจุดรั่วซึมค่ะ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ขายถูกๆไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดไหมคะ เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ คันนี้ก็ใช้งานมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงค่ะลูกค้า ใช้งานไม่เยอะค่ะ ใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมง หรือว่าท่านใดอยากได้อุปกรณ์ สาม ชิ้นค่ะ เรามีโรตารี่ หนึ่งจุดหกสอง แล้วก็ หนึ่งจุดหกสาม ด้วยค่ะ ลูกค้าอยู่ที่ร้าน อ่า ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหกสอง ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหกสาม ตาช้างค่ะ อ่า อุปกรณ์ สาม ชิ้น แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ อ่า สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท พร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวน แล้วก็โรตารี่ หนึ่งจุดหกสอง หรือว่า หนึ่งจุดหกสาม ก็ได้ค่ะ ลูกค้าเลือกเอาเลย อยากได้ชิ้นไหนก็ สาม ชิ้นราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นเลย สามสิบหก แรงคันนี้ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้า ท่านใดมาไม่ถูกค่ะ แอดไลน์แม่ค้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะ ทางร้านขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะลูกค้า รับสมาชิกธกสแล้วก็ขายเงินสดเท่านั้นค่ะ สวยค่ะคันนี้ วันนี้แม่ค้าก็พาลูกค้าทุกท่านมาชมชัดๆกันเลย ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะ ก็สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้มัดจำขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทค่ะลูกค้า แม่ค้าก็ ไปส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรก แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ จ่ายกับสไลด์เลย ลูกค้าในไม่สะดวกมาชมรถช่วงโควิดค่ะ ก็จองออนไลน์ได้ค่ะลูกค้า นะคะ ก็ยินดีไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ โอนจอง หนึ่งหมื่น บาทค่ะขั้นต่ำ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถคูโบต้า แอล สามสิบ แอล สามหกศูนย์แปด ค่ะ สามสิบหก แรงม้า ปี ห้าสี่ เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ